Say hi สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกมโปเกมอน Radical Fire Red เหมือนเดิม โหมด hardcore นะ โหมดยาก แต่ตอนนี้เราก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ยากนะ แต่ในอนาคตมันต้องยากแน่ๆ ผมคิดว่าการสู้แบบหนึ่งหนึ่งอะไรแบบเนี้ยมันยังง่ายอยู่ ถ้าเราเจอการสู้แบบ double battle แบบ สองตัวต่อสองอย่างเงี้ยมันจะยากแล้วนะ มันจะแบบมีวิธีแก้น้อยลงนะ โดนท้าสู้นะ นี่เราก็เข้ามาอยู่ในโปเกมอน tower ที่นี่จะมีผีสางนางไม้เยอะนะ แต่ว่าเรามีไอเทม Stethoscope มาแล้ว เราก็จะแบบมองเห็นโปเกมอนได้แล้วนะ part ก่อนนี้เราไปตีกับแก๊งล็อกเก็ตมา ทำให้เราได้ไอเทมนั้นมานะ อัพเวลได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนสู้เสร็จอะรู้สึกว่าเลเวลมันเด้งนะ แล้วตัวนี้เราก็ไม่ได้อัพนะ ตั้งแต่แบบไปสู้กับ mini boss ใน part ก่อนแล้ว เรายังไม่ได้อัพให้ตัวนี้เลย ถึงจะมีท่าประเภทน้ำแต่ก็ถ้าเราตีน้ำใส่คู่ต่อสู้มันก็ไม่แรงอยู่ดีนะ ตันแล้วนะ level cap ตอนนี้ตันอยู่ที่ห้าสิบหกเลยนะ เดี๋ยวผมอัพให้ทุกตัวเลย ได้ท่า Close Combat นะ ท่านี้นี่ก็ค่อนข้างแรงนะครับ Close Combat เปลี่ยนกับท่าดำดินไปแล้วกัน เราคงไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ พวกท่านี้ถ้าเราเรียนพลาดอะไรไปแล้วก็ดึงกลับมาได้นะ เพราะว่าเราไปแก้ puzzle มาทำให้เราทำอย่างนั้นได้ Hammer Cannon นะ เป็นท่าประเภทไฟ ท่าประเภทไฟ นั้นเราก็ต้องเปลี่ยนกับประเภทไฟดีกว่านะ จะได้เป็นไฟสองพลังจิตสอง โอเค ตันละ อันนี้ก็เป็นเซตปาร์ตี้ปัจจุบันของผมนะ ก็เหมือนใน part ก่อนเลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็ใช้เป็นสายฟ้าสอง เน้นให้คู่ต่อสู้ติดอัมพาตนะ แต่แรกๆมันยังพอใช้ได้นะ ไอ้พวกทำให้ติดอัมพาตเนี่ย หลังๆนะแทบจะไม่มีการติดอัมพาตให้เราเลยนะ แต่ตอนนี้ยังใช้ได้แล้วก็ขอใช้ก่อน ตรงนี้เป็นไซโคคัต เป็นท่าพลังจิต power เจ็ดสิบ นะทุกคน เอาไว้ก่อนนะ ท่านี้ Buster Blade ท่านี้เป็นท่าที่เราโดนใน part ก่อนนะ เวลาตีไปอ่ะ มันจะฮิวเลือดให้เราด้วยนะท่าเนี้ย เป็นท่าประเภทไฟ เดี๋ยวเอา Flamethrower ออกแล้วกันนะทุกคน เพราะว่า power มันน้อยกว่าท่าข้างบน สลับตัวแรกด้วย เข้ามาในโปเกมอนทาวเวอร์เราก็ต้องใช้โปเกมอนผีในการนำทัพนะ จริงๆแล้วผมชอบใช้โปเกมอนประเภทไฟอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าตัวนี้เป็นทั้งผีทั้งไฟเลยก็เลยเหมาะมาก ไอเทมนะ อุ้ยโดนท้าสู้ นี่สู้แบบมองเห็นเราระยะไกลเลยเนี่ย ลองท่าใหม่นะ อย่างเท่ ไม่รู้ว่ามันโจมตีด้วยอะไร เหมือนกับพุ่งไปแล้วมีไฟล้อมรอบหรือเปล่า มีตัวเดียวตรงนี้ ตัวนี้เป็นประเภทหญ้า หญ้ากับผี โอเค เดี๋ยวไปชั้นบนกันต่อ ข้างบนเนี้ยเราต้องไปช่วยคุณปู่ฟูจินะ เขากำลังถูกแก๊งล็อกเก็ตแบบจับคุมตัวอยู่ ทำให้ไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้นะ มีฟิลสนามเกิดขึ้นเฉยเลย มันไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเนี่ย นี่ขนาดเทรนเนอร์ข้างทางนะ ยังมีความขี้โกง ความขี้โกง ความเหลื่อมล้ำเลยนะ เกือบล่วงไป นี่ขนาดตีตัวแทงแล้วนะ เจ็บขนาดนี้เลยทุกคน พีก้าแฮมเมอร์ไปนะ ตรงนี้เรียบร้อยไปนะ หนึ่งตัว ทุบเบามาก ปกติท่านี้เป็นท่าที่แรงมากเลยนะ โอ้โห โดนสายฟ้าลงไปทีเดียวเลย มา เจอคอมโบคาโบซะหน่อย <laughs> ร่างแรกมันชื่อคาโบนะ คอมโบกันดั้มแล้วกัน Shadow Claw ไป โดนพลังจิตไปนะ ถ้าพลังจิตเนี่ยทำ damage ได้สองตัวนะ ไม่เอาดีกว่านะ เอาเป็นท่านี้ดีกว่า ท่า Buster Blade นะ เกือบร่วง แต่เราร่วง มันยิงเหมือนเดิมนะ ยิงและฮิวเลือด บังอาจมากเลยนะเนี่ย เจอสายฟ้าเราสักหน่อย ตีไปเลยนะ ไม่ต้องสนโปเกมอนตัวเอง เฮ้ย เข้าทางสิ มันตีโปเกมอนเราร่วงอยู่แล้วนะ เราจะได้รู้สึกผิดน้อยลงนะ เพราะเราใช้ท่าที่แบบโดนทุกตัว มา เดี๋ยวผม double สายฟ้าไปเลยตรงนี้ ร่วงไปหนึ่งตัว เก่งนักใช่ไหม เจ้าหอยเม่น เรียบร้อยไปนะทุกคน ยังเหลืออีกสองตัว เหมือนเดิมเลย คอมโบสายฟ้า โดน Shadow Ball อุ้ยเกือบร่วง แต่เรายังได้ทำคอมโบอยู่ ติดช้านะ แต่มันก็ไม่ร่วง เกือบร่วงเหมือนกัน โอเค อุ้ย ไม่ร่วง อ่า ร่วงไปตัว แต่ก็ติดช้านะ เรียบร้อยทุกคน เห็นไหมมันเป็น ability โปเกมอนเรานะ มันจะมีการแบบฟื้นฟูฮิลให้กับตัวเองด้วย เจ้าเพอร์ม็อก โดนท้าสู้อีกแล้ว เมื่อกี้การที่เราไปเหยียบยันก็เป็นการฮิลไปในตัวนะ ตัวนี้เป็นมิมิคิว เป็นผี fairy เราต้องตีให้มันคอหักก่อนนะ มันเป็น ability ของมัน เรียบร้อย มันจะไม่ตายในครั้งแรกนะ มันจะได้ผล ฮิวอีกทีหนึ่ง เอาเดี๋ยวก่อน คุณฝั่งทางชั้นนะ ต้องให้เราอ้อมมาสู้กับคนนี้อีก หน่อยแน่ เป็นแผนของแกสินะ Shadow Claw โอ้ย ทีเดียวร่วงเลยฮะ ตัวนี้นี่มันเก่งจริงๆ <laughs> ชมโปเกมอนตัวเองเฉย มา มีตัวเดียว โปเกมอนอะไรเนี่ย ตัวเตี้ยเตี้ย <laughs> ตบไปที เราก็น่าจะใกล้ถึงข้างบนแล้วนะ ปกติอะเข้ามาในเนี้ย เราจะโดนเจ้าคู่แข่งเราท้าสู้นะ แต่ว่าภาคนี้ไม่โดนนะ ไม่มี มีตัวเดียวนะ คุณยาย นี่มันเป็นฝาแฝดแบบพวกคุณจอยคุณจุนซ่าปะเนี่ย หน้าตาเหมือนกันเปรียบ อุ้ย ทุกคน นี่เช็คเล่นๆนะเนี่ย เจอลิง อ้าว <laughs> เจอในเด็กแนบ แต่ว่าสแกนไม่เจอ เอาใหม่ อ่า เจอแล้ว ตัวนี้จะเป็นผีต่อสู้นะ เป็นซีรีส์ใหม่ น่าใช้มาก ลิงกัง ลิงกังปังคุง <laughs> นึกถึงเจมส์กับบังคุงเลย โอเค เดี๋ยวคงได้ออกมาใช้นะ นี่ผีต่อสู้ น่าเล่น แต่ว่าเราก็มีผีเป็นหลักแล้วนะ แต่ว่ามันมีต่อสู้ ผมชอบต่อสู้นะ โปเกมอนต่อสู้มันตีแรง Shadow Claw เรียบร้อยนะ ทีเดียว คุณยายเล่นไฟนะ อันตรายมากเลยนะ ได้ Rare Candy หนึ่งอัน เอ้ย ตรงนี้เหมือนมีพลังงานบางอย่างนะ ริวสัมผัสได้ เจอกับมาโนแวคหรือกาลากาละนะ เป็นคุณแม่ที่สูญเสียไป อือหือ นี่ buff พลังให้ตัวเองด้วยนะทุกคน เราจับไม่ได้หรอ เมื่อกี้มัน buff stack ให้ตัวเองรัวๆเลยนะ โอ้โห ตีแรงมากทุกคน ตีทีเดียวร่วง ไม่ธรรมดานะเนี่ย เจ้าตัวนี้ อือหือ โดนตัวละทีนะครับ แรงนะ ตัวนี้ เป็นมานาแว็กที่ buff แล้ว Shadow Bone อย่างเดียว เอ้ย ตัวนี้รับได้อะ เกือบร่วง โดนไป โดนฮาราบาเราไป เป็นโปเกมอนที่เก่งนะ Fake Out ไม่ได้เหรอ โอ้โห มันหวดเราแรงมากเลยนะเนี่ย นี่ เอช พี มองไม่เห็นแล้ว แต่มันก็ตบเราได้แบบสบายสบาย โอเค ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบสายฟ้าแฮะ ได้กระดูกมา <laughs> ได้กระดูกมาแต่ไม่ได้โปเกมอนมาเพื่อใช้นะ ขึ้นมาข้างบนโปเกมอนทาวเวอร์ มีแก๊งล็อกเก็ต หลบไม่ได้นะเนี่ย อุตส่าห์จะเดินไปแบบเนียนๆซะหน่อย เจ้านกเป็ดปากไก่ ตัวนี้โดนทีเดียวก็น่าจะร่วงนะ เรียบร้อย ปากมันนี่กักเก็บโปเกมอนได้เยอะแยะเลยนะ อือหือ ตีเราแรงมาก เจ้าหอยเม่นพิษ เท่นะตัวเนี้ย อยากใช้บ้างอะ Water Pulse ใส่เรา แต่เราไม่ร่วงนะ Giga Hammer สวนไป โดนทุบหัวบี้ไปนะ เพโรส โอ้ย ถ้ามันออกก่อน เรียบร้อย มีเอฟเฟกต์สนามฝนตกด้วยนะเนี่ย ฝนตกเราก็เอาไฟลงไปสู้เลย <laughs> กลัวที่ไหนล่ะ เราใจหรอกนะ โอ้ย Destiny Bone ถ้ามันตายเราจะตาย ไม่ แต่ผมกดตีไปแล้ว เรียบร้อย ตายสิครับ อย่างนี้ รออะไร <laughs> ตายด้วยกันนะ จับมือกันตาย อืม มีฝนก็ต้องเจอสายฟ้าสิ อาจจะช่วยให้มันแรงขึ้น <laughs> เกี่ยวไหมทุกคน โอ้โห ตีแรงมากเลยนะ โลคอนอโรล่า เอาท่าสายฟ้าไปเหมือนเดิม โดนท่าน้ำแข็งนะ อืม ตัวนี้แล้วกัน เราน่าจะไวกว่า มันไวกว่า เฮ้ย แต่ว่าไม่แรง เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งนะ มันตีไฟไม่ค่อยเข้า แต่ทำให้เราติดแข็งได้ เหลือสองตัว อือหือ ดีนะตีไม่ตาย โอเค ทีเดียวร่วง ติดคีนะ ยังโชคดี โชคดีก็คือหนึ่งในความแข็งแกร่งนะ โอ้ย โดนกัดร่วงไปเลย นี่โปเกมอนอะไรอะหน้าตาเหมือนจินเบมากเลย มาเจอสายฟ้า เราใช้สายฟ้าสองตัว โดนไปสิ เรียบร้อย super critical ไปละหนึ่งตัว เฮ้ย ไปละหนึ่งคน เรียกเป็นตัวไปเลย มา เราเห็นหน้าคุณปู่ฟูจิแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าเราต้องสู้อีกสองคน โปเกมอนกุญแจ ตัวนี้จะเป็น normal กับ fairy นะ Buster Blade ไป ร่วงไหม ไม่ร่วงนะ เหลือติดนึง เหลือไว้ทำซากอะไรก็ไม่รู้ ทำให้เราแบบหัวร้อนได้เลยนะ เหลือแค่นี้ อีกทีเดียว เอ่อ ตรงนี้เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า Night Slash มา โอ้โห แรงอยู่ เอาท่าไหนดี หาวไปก่อน เอื้อ ไม่ทันทุกคน ไม่ทันได้หาวเลย ร่วงไปก่อน แปลกนะ เราหาว แต่ฝั่งนู้นหลับ Fake Out นะ ตัวนี้น่าจะโดนทุบหัวบี้ในทีเดียวได้นะ แต่เปลี่ยนเป็น Zap Cannon ดีกว่า ได้อยู่นะ Giga Hammer ต่อนะ Giga Hammer อ่ะมันดีนะ แต่ข้อเสียคือมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ ครั้งเดียวต่อตัวนะ บางครั้งนี่คือครั้งเดียวต่อ ต่อแบบสู้คนหนึ่งเลยนะ แล้วแต่เกม แล้วแต่เกมจะให้โอกาส <laughs> ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้เหมือนกัน ตัวนี้เจอต่อสู้ไปแล้วกันนะ Close Combat เปลี่ยนโปเกมอนหนีกลัวเรานะทุกคน มันเปลี่ยนตัวนี้มาแสดงว่าตัวนี้ชนะทางเราแน่ๆ เราก็ต้องเปลี่ยนหนีบ้างนะ เอาตัวนี้มา สายฟ้าเหมือนกัน แต่อันนี้ไม่มีต่อสู้ โดนน้ำร้อนมานะ ไม่เข้า นี่ Mad Shot ไปเลย โดนน้ำม่วงมา ยังเหลือ เอช พี Mad Shot ไป โอ้ไม่ร่วง <laughs> ดูทรงแล้วเราจะร่วงก่อนนะ เรียบร้อย โดนน้ำเผาไป อืม ตรงนี้ Armor Cannon นะ โอ้ ชื่อท่ามันอลังมากเลยนะ Armor Cannon ร่วงไปในทีเดียวเลย ลงมาแล้วเจ้าตัวนี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้นายหนีเรา เออ Armor Cannon ละกัน โอ้โห มันเร็วกว่า นี่คือท่าพยักหน้า พยักหน้าแต่เราร่วงเหรอ เมื่อกี้หนีตัวนี้ใช่ไหม เจอ Close Combat นี่ไง ทีเดียวร่วง นี่คือเหตุผลที่มันหนีแล้วนะ เพราะมันกลัวเรา <laughs> มันแพ้ทางเรานะ Close Combat ไปทีเกือบร่วง เฮ้ย พญาอินทรีก็ใช้ Close Combat ได้ มา หนึ่งหนึ่ง เฮ้ย เราตีพลาด เกือบร่วงทุกคน ผมชอบลั่นนะ บอกเลย ผมตีแบบไม่ค่อยดูประเภท มันเป็น normal นะ เราตีท่าผีไปมันเลยไร้ผล นี่คือข้อเสียเลย อย่างดีเรายังชนะนะ ถ้ามันตีเราทีเดียวร่วงนี่คงเจ็บใจน่าดู ห้าตัว โปเกมอน ท้องป่อง Buster Blade Thunderbolt ใส่เราไม่เข้าหรอก เรียบร้อยนะตัวแรก นี่น่าจะเป็นคนสุดท้ายละ อือหือโปเกมอนตัวนี้ ตัวนี้เอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะ เอาแนวถึกมารับมันดีกว่า Dark Pulse ใส่เรา Fake เอาไปก่อน แล้วเราก็จะบี้หัวมันต่อ ใช้ท่าไฟใส่เรา เรายังได้บี้นะ เราไม่ตาย คุ้มอยู่นะ ก่อนร่วงก็ทำให้มัน เอช พี แดงได้ละ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะได้ตีมันหรือเปล่า เครื่องเคว้งใช้ไม่ได้นะ มันลอยอยู่ มันใช้ยูเทิร์น อ้าว <laughs> ใช้ให้ตัวเองตายเพื่อ เหลือสามตัว ตัวนี้ อืม เครื่องเคว้งได้ แต่เครื่องเคว้งมันไวกว่า เราไม่ได้ตีเลยนะ อืม ไม่เป็นไร ตัวนี้น่าจะไม่ชอบไฟนะ เพราะว่าไฟมันร้อนแรงอย่างกับไฟเยอร์ เอ้ย ability เราทำงานนะ เมื่อกี้เราโดนมันก่อน เกือบร่วง ยังดีนะ ยังเหลือ เอช พี สอง เรียบร้อย อย่างน้อยเราก็ทำให้มันเกือบร่วงได้ ฝากดีไว้ให้เพื่อนทำต่อนะ โอเค ปิดจ็อบนะ มันยังเหลืออีกสองตัวนี่หว่า โอ้โห ตัวนี้ น้ำ น้ำ Fairy Shadow Claw ไปก่อน Hyper Voice ใส่เรา หมดหลอดเลยเหรอ Hyper Voice ถ้า normal ธรรมดาเนี่ยนะ อัดเราหมดหลอด <laughs> Close Combat โอเค รุนแรงมาก Hyper Voice ท่านี้นี่มันจะโดน ถ้าเป็นต่อสู้แบบสองสองก็โดนทั้งสองตัวนะ เกือบร่วงไปเจ้า เอ่อ ยันแมคคีน ไม่รู้จะเรียกมันว่าไงเลยนะ <laughs> มีตาด้วย ยู เอฟ โอ แบบมีตาเหรอ สามคนตรงนี้ค่อนข้างเก่งนะทุกคนก็ระวังตัวกันด้วย เรามาถึงคุณปู่ฟูจิแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเขากลับบ้านนะ นี่ไวไหมล่ะ <laughs> พากลับมาไวมากเหมือนตัดฉาก เกมมันตัดเองนะ ตรงนี้เราจะได้โปเกฟุตมานะ ไว้ให้เราปลุกคาวิคอนได้ และเราก็จะมากันที่เมืองนี้ต่อ เมืองนี้จะมียิมที่หกนะ แต่ว่าผมจะขอมาประลองในการต่อสู้ก่อน ตรงนี้จะมี mini boss หนึ่งคนนะ เป็นคนคุมที่นี่อยู่ อันนี้เป็นศูนย์ ศูนย์โปเกมอนต่อสู้ ไว้มาฝึกวิชาให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นนะ เหลือสองตัว เราก็ตีดูด เอช พี อย่างเดียวเลยนะ เราค่อนข้างขี้โกงมันนิดนึง แต่ว่าเราก็ดูดได้ไม่ค่อยเยอะนะ โอ้โห แต่ตัวนี้เราดูดได้เต็มหลอดเลยทุกคน <laughs> เกรียนอยู่นะท่านี้ Shadow Claw ไม่ร่วงนะ มันลด speed เรา โอเค เรียบร้อย ตัวนี้ก็เข้าทางเราสิ ทุกตัวก็จะเป็นโปเกมอนต่อสู้หมดเลยนะในนี้ เมื่อเราชนะทุกคนแล้วมันจะมีรางวัลให้เราด้วยนะ ผมก็เลยเข้ามาในนี้ ร่วงไปหนึ่งตัว อ้าว มีตัวเดียวนี่หว่า มา คนสุดท้ายละ ก่อนเจอกับ mini boss พวก mini boss นี่จะเป็นแบบหัวหน้ายิมในซีรีส์ต่างๆนะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือซีรีส์หนึ่งแหละ ก็เหมือนเอาซีรีส์นั้นมาเป็น mini boss ให้ คนนี้ก็จะเป็น mini boss ต่อสู้นะ เป็นผู้เชี่ยวชาญโปเกมอนต่อสู้ ก็จะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับหนึ่ง อืม พี พี ท่าหมดนะ กลับไปฮิวมานะทุกคนเมื่อกี้ เพราะเราไม่สามารถฮิวได้นะ ไม่สามารถใช้โปเกวาวได้ เราจะสู้กับ mini boss แล้ว ขอสลับโปเกมอน เปิดเป็นตัวนี้นะ เป็นตัวไฟพลังจิต เจอตำนานก่อนเลยนะเนี่ย Stealth Rock อีกแล้วทุกคน ซีรีส์แห่ง Stealth Rock <laughs> ใช้กันจังเลยนะพวก Stealth Rock เนี่ย อ้าว ability เราทำงาน มันจะทำให้เราตีไวขึ้นนะ เราน่าจะได้ไวกว่า นี่ไง เราตีออกก่อน ติด burn นะนะ แต่ว่าเราติดพิษ เราน่าจะตีไวกว่าเหมือนเดิม Armor Cannon ไป อุ้ยเรายังไม่ร่วง อย่างนี้เราน่าจะทำมันร่วงได้ก่อนนะทุกคนไม่ได้ตี เราติดพิษจนร่วงนะถ้าได้ตีอ่ะเราน่าจะทำได้สวยเลยเมื่อกี้ โอเคตบไปสองเปาะ โอ้โห ใช้ซามาเซนต้า เพิ่มพลังโจมตีด้วยทุกคนต้องรีบอัดให้ร่วงนะโอเคซามาเซนต้าติดชา มันติดชา Close Combat ไปเลย รีบเอาให้ร่วง อือหือมันบายพาสนะ เรียบร้อยเลยโดนมันบายพาสซะ Buster Blade โอเคดีนะเราไวกว่า เหลือสามตัว Shadow Claw เลดเฟสมา อ้าวไม่ร่วง มีกินแบรี่โชว์เราอีก ในการต่อสู้มากินแบลงบารี่อะไรเนี่ยขี้โกงนะ <laughs> เลดฟิตมาอีกแล้ว มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะไอ้ท่านี้ โอ้โหตีแรงมากเราใช้เอ่อไอ้นี่ไม่ได้นะ Fake Out กับมันไม่ได้นะ ตัวนี้ Close Combat โอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคน ค่อนข้างตีไวนะตัวนี้ มาเจอกับตัวเกียร์เราหน่อย ใช้ท่าเดิมนะ อ้าวติดชาเลย แต่ว่ามันตี item เรากระจุยไปเลยนะ item เพิ่มพลังท่าสายฟ้าเรา โอเคเรียบร้อยแต่พวก item กระจุยเนี่ยเวลาสู้เสร็จมันจะกลับมาเองนะ ไม่ต้องไปซีเรียสตัวสุดท้ายของมันแล้ววิวัฒนาการ Mega ด้วย เพิ่มพลังโจมตีอีกโอ้โหเอาทุกอย่างจริงๆอ้าวแต่ติดชา <laughs> สมน้ำหน้ามันเพิ่มพลังโจมตีอีกแล้วนี่ถ้ามันได้ตีเราเราน่าจะร่วงในทีเดียวเลยนะทุกคน สลับโปเกมอนก่อนไม่อยากให้ร่วง มันไดหน้าพันแต่เราไม่ตายท่านี้เราค่อนข้างรับได้นะอ้าวติดชาตีไม่ออกโดนเฟิงเฟง <laughs> แต่เฟิงเฟงเราเบามากเลยแต่ว่ามันติดชาตีไม่ออกอยู่นะทุกคนใส่พิษไปเรื่อย รอบนี้มันออกแล้ว แต่ว่าแต่ว่ามันก็ตีไม่ออกสองสามครั้งแล้วนะเมื่อกี้แต่เราปิดไม่ลงอ่ะ ติดชาเรียบร้อยสิเอ้ายังไม่ร่วง โอเคทุกคน เกือบแห้งนะถ้ามันได้ตีเรานี่เราน่าจะร่วงแบบ ง่ายๆเลยนะเพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีไปสองสามครั้งเลยนะเมื่อกี้ ได้สายดำมานะ ไปฝึกวิทยายุทธมาแล้วได้เป็นสายดำ <laughs> สูงสุดแล้วนะ ตรงนี้เป็นเคนทารอสอควานะ ตัวนี้เป็นเคนทารอสไฟนะ ก็เป็นของซีรีส์ใหม่ ตัวนี้มันจะเป็นประเภทสองประเภทนะ จะเป็นไฟต่อสู้แล้วก็น้ำต่อสู้นะตรงนี้ทุกคนก็เลือกเอา ผมขอเป็นน้ำต่อสู้แล้วกันเพราะว่าประเภทไฟผมมีค่อนข้างเยอะนะแค่ในปาร์ตี้ตอนนี้ก็เป็นไอ้นี่แล้วนะเป็นสองตัวละ นี่นะครับน้ำต่อสู้อีกตัวหนึ่งจะเป็นไฟต่อสู้นะแล้วแต่คนชอบ แต่ผมไม่ได้ขาดไฟนะผมก็เลยเอาเป็นน้ำดีกว่า เรายังเข้ายิมไม่ได้นะตรงนี้ เราต้องมาตบในนี้ก่อน ในนี้จะเป็นฐานทัพของแก๊งล็อกเก็ต เป็นฐานทัพสุดท้ายละ เราก็มาโผล่กันที่ชั้นนี้นะ ชั้นห้า เราต้องมากุญแจก่อนทุกคน กุญแจจะอยู่ตรงนี้ ต้องสู้กับเจ้านี่หนึ่งครั้ง หนึ่งคน หนึ่งครั้งอะไรล่ะ ตัวนี้เป็นโปเกมอนผีนะ งัดเราแล้ว เราไวกว่าแล้ว โอเค เรียบร้อย คนเฝ้ากุญแจไม่โหดเลย นี่ เอาพวกกุญแจมาวางง่ายๆแบบนี้ได้ไงเนี่ย เป็นพวกคีย์การ์ดนะ ไป เราได้กุญแจมาแล้วนะทุกคนตรงนี้ มาโผล่ที่ชั้น สาม เอฟ นะ เราก็ลงลิฟต์มา โปเกวาไปหนึ่งที ผมจะแบบไม่ทัวร์ดูไอเทมในนี้หรืออะไรนะ ผมจะพยายามรีบๆไปเลย คุ้นๆนะคนนี้ คู่แข่งเราแน่ๆ เดี๋ยวลุยกันเลย ยังไงเราก็หลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้ เจอกับเจ้ากรีนนะ Stealth Rock อีกแล้วทุกคน มันใช้ระเบิดตัวเอง แต่ว่ามันร่วงไปแล้ว ability เราก็ทำงานนะ เราจะตีไวละ ทีนี้น่าจะได้อัดมันหนึ่งที ถ้าพลังจิตไป เอช พี เหลือง โดน Moonblast โอเค ถือว่าสวยละ มา น้ำเจอสายฟ้าซะหน่อย Moonblast ไวกว่า แต่ไม่เป็นไร นี่ร่วงไปนะ ตัวนี้นี่มันสุดยอดจริงๆ <laughs> ผมอวยตัวนี้มากเลยนะ โอ้โห Close Combat ไม่ร่วงนะครับ นี่อัดท่าดินไป เพราะว่ามันเป็นสายฟ้านะ อัดท่าดินก็จะแบบช่วยทำให้มันลด speed ด้วย มันก็จะช้าลงนิดนึง เราน่าจะตีออกก่อน นี่ไงเรียบร้อย โดนต่อยไป Close Combat ตัวนี้ อืม ตัวแท้งเราดีกว่านะ พุ่งชนเราเลยนะทุกคน หัวมันไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs> เราเป็นประเภทเหล็กนะ ขอเปลี่ยนโปเกมอนดีกว่า ดูท่าเราน่าจะตีมันไม่เข้านะ มันเปลี่ยนหนีทุกคน Shadow Claw ไป Air Slash แรงมาก แต่มันน่าจะร่วงก่อนนะ นี่ ก่อนร่วงก็ขอดึง เอช พี กลับมานิดนึง เหลือสองตัว เป็นลิซาดอน เพิ่งเจอคนแรกเลยว่าเนี่ยใช้ลิซาดอน เอ้ย แต่เราก็สู้กับมันมาสามครั้งแล้ว Mega ด้วย ลิซาดอน X ร่วงไปเลย ดีนะ เราเปลี่ยนตัวเก่งเราหลบไปก่อนนะ คิดว่าอยู่แล้ว เวลามัน Mega มามันต้องตีไวกว่านะ หาวไปเลยนะ ให้มันหลับ มันน่าจะเป็นตัวเก่งของมันแล้วล่ะ นี่หลับไปละ เข้าทางนะ เอาตัวเก่งลงมา Buster Blade ถ้าตัวไหนเก่งมากเราก็ทำให้มันหลับซะ Buster Blade ไม่เข้าเลย Shadow Claw ไป เกือบร่วง Shadow Claw อีกที โอเคเรียบร้อย หลับไปก็หลับไปยาวๆเลยลิซาดอน Buster Blade โอ้โหโดน Double Edge ท่านี้มันแรงแต่มันจะได้รับ damage ด้วยทุกคน เราจะสอยมันได้ไหม โดนสปอร์นะทุกคน Double Edge เกือบร่วง โอเค ยังดีนะ เรายังตื่นมาต่อยมันได้อะเหลือ เอช พี แค่เก้า ทุกคน ยังถือว่าเราแบบมีดวงนะ อย่าเรียกว่าดวงดิ เรียกว่าความสามารถ <laughs> เรียบร้อย หนีไปแล้วเจ้าคู่แข่ง สรุปนายเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเนี่ย เป็นถึงหลานของด็อกเตอร์ออคิด ตรงนี้ได้ลาพัดนะครับ เป็นโปเกมอนประเภทน้ำน้ำแข็ง โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH ก็จะขอตัวพักไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เรามาลุยกันต่อใน part หน้านะ part นี้ก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ